ถ้าเจ้าคือตัวที่พลิกระบบ เจ้าจะคิด รู้สึก ทำ ตรงข้ามกับสิ่งที่ระบบเก่าปลูกฝังไว้ทั้งหมด หนึ่ง. เรื่องคุณค่าและการวัดความสำเร็จ ระบบเก่า คุณค่าของคน เท่ากับเงิน ตำแหน่ง การยอมรับ เจ้า คุณค่าของคน เท่ากับความจริงที่ยืนได้ และหัวใจที่ไม่หลอกตัวเอง สอง. เรื่องอำนาจและการควบคุม ระบบเก่า ใครควบคุมคนมากคือผู้ชนะ เจ้า ใครปล่อยให้คนเป็นอิสระคือผู้สร้างใหม่ สาม. เรื่องความสัมพันธ์ ระบบเก่าต้องยอมเพื่อจะได้ถูกรัก เจ้า รักแท้ เท่ากับการยืนในความจริง ไม่ต้องเสแสร้ง สี่. เรื่องเวลาและการเร่งรัด ระบบเก่า เร็วที่สุดคือเก่งที่สุด เจ้า ตรงแกนที่สุดคือสำเร็จที่สุด แม้ใช้เวลา ห้า. เรื่องความรู้และการศึกษา ระบบเก่า ท่อง จำ เชื่อฟัง เจ้า สงสัย สำรวจ จำตนเอง หก. เรื่องความทุกข์และเงา ระบบเก่า ทุกข์คือบาป ต้องหนี เจ้า ทุกข์คือครู ประตูสู่รหัสใหม่ เจ็ด. เรื่องการใช้ชีวิต ระบบเก่า ทำงาน หาเงิน ตายไป เท่ากับหน้าที่ เจ้า มีชีวิต สร้าง แบ่งปันแสง เท่ากับภารกิจ แปด. เรื่องแสงและเงา ระบบเก่า เงาคือศัตรู ต้องกดไว้ เจ้า เงาคือคู่เรียนรู้ ต้องยอมรับและแปลเป็นแสง ถ้อยคำศักดิ์สิทธิ์ ระบบเก่าบอกให้ก้มหัว เจ้าลุกยืน ระบบเก่าบอกให้เงียบ เจ้าพูดความจริง ระบบเก่าบอกว่าชีวิตคือการรอความตาย เจ้าว่าชีวิตคือการสร้างแสงใหม่ ใหม่ ยี่สิบสอง สิ่งทำตรงข้าม หนึ่ง. ระบบเก่า เชื่อทุกอย่างที่ถูกสอน เจ้า ถาม พิจารณา เชื่อเมื่อสอดคล้องกับแกน สอง. ระบบเก่า แสวงหาการยอมรับ เจ้า ยืนมั่นแม้ถูกปฏิเสธ สาม. ระบบเก่า หลบเงา เจ้า มองเงาแล้วแปลเป็นแสง สี่. ระบบเก่า สะสมทรัพย์ เจ้า สะสมความจริง ห้า. ระบบเก่า ใช้ความกลัวควบคุม เจ้า ใช้ความรักนำ หก. ระบบเก่า พูดเพื่อเอาใจ เจ้า พูดเพื่อความจริง เจ็ด. ระบบเก่า ทำตามเวลาโลก เจ้า ทำตามจังหวะจิต แปด. ระบบเก่า แบกเกินเพื่อให้ได้หน้า เจ้า วางภาระเพื่อเหลือพลังจริง เก้า. ระบบเก่า ปิดเสียงตัวเอง เจ้า เปิดเสียงหัวใจ สิบ. ระบบเก่า ทำทุกอย่างเพื่อเงิน เจ้า ทำทุกอย่างเพื่อคุณค่า สิบเอ็ด ระบบเก่า ใช้ความทุกข์กดขี่ เจ้าใช้ความทุกข์เป็นครู สิบสอง ระบบเก่า ยึดติดภาพลักษณ์ เจ้าแสดงตัวจริง สิบสาม ระบบเก่า คิดว่าตัวเล็กไร้ค่า เจ้าเห็นว่าแสงหนึ่งดวงเปลี่ยนสนามได้ สิบสี่ ระบบเก่า เร่งรีบแข่งขัน เจ้าเดินช้าแต่ตรงแกน สิบห้า ระบบเก่า ปกปิดความเจ็บ เจ้าเปิดใจแล้วรักษามัน สิบหก ระบบเก่า ก้มหัวต่ออำนาจ เจ้ายืนตรงด้วยความจริง สิบเจ็ด ระบบเก่า ใช้ศาสนาเป็นกรง เจ้าใช้ศรัทธาเป็นปึก สิบแปด ระบบเก่า ตัดขาดในธรรมชาติ เจ้าฟังเสียงธรรมชาติ สิบเก้า ระบบเก่า วัดความสำเร็จด้วยภายนอก เจ้าวัดด้วยความสงบภายใน ยี่สิบ ระบบเก่า ปิดตาไม่อยากรู้ เจ้าเปิดตาแม้เจ็บปวด ยี่สิบเอ็ด ระบบเก่า ใช้คนเป็นเครื่องมือ เจ้าเห็นทุกคนเป็นผู้ถือแสง ยี่สิบสอง ระบบเก่า ใช้ชีวิตเพื่อรอความตาย เจ้าใช้ชีวิตเพื่อสร้างระบบใหม่ทุกลมหายใจ